มันแค่หาที่ร่มใช่ไหม เรามีโอกาสที่จะรอด โอ้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับมหันตภัย ธรรมชาติทั้งหลายเลยนะครับ อยู่กับ แบบที่เรียกว่ายังไงเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับสวนสนุกนะ ระหว่างที่ผมกำลังจัดโปรแกรมเตรียมจะอัดเนี่ย เกมมันก็เริ่มแล้วนะครับ ซึ่งแบบโอ้ไม่รีรอช้าเลยเราแบบไม่ขอเวลาจัดเกมไปเลยเลยหรอมาถึงเล่นเลยแบบยังไม่ได้เตรียมใจเลยเลย ในนี้ก็จะมีภัยธรรมชาติหลากหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองนั่นนู่นนี่นู่นนะครับแผ่นดินไหวแม้กระทั่งอุกกาบาตก็ยังมีนะแล้วน่าจะอยู่บนเกาะนะครับ ซึ่ง โอ้ไฟมันรุนแรงมากอะ่ะมันจะแผดเผาสวนสนุกอันเป็นที่รักของเรานะครับ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติทั้งหลายนี้ให้ได้ นะ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้รู้สึกว่าข้างในน่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่ามโนโอ้มันพังมันพัง เดี๋ยวผมว่าเข้าจากตรงนี้น่าจะรอด โอเคโอ้เกือบโดนฟาดหัวเอ้หวัดดีเพื่อนเอ้หวัดดี รู้สึกว่านายนิดน่าจะ เจ็บหนักอุ๊ มาถึงเรารอดแล้วโอ้โหเรารอดเลยเนี่ยชื่อเราขึ้นชื่อเลยเนี่ยว้าวแค่มาถึงเราก็รอดนะครับ ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์ต่อไปเราจะรอดหรือไม่ แล้วสถานการณ์ต่อไปจะเจอกับอะไร อะไรมันจะถล่มบ้างเราต้องไปดูกัน ในระหว่างนี้เราก็เดินชิวๆกันก่อนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนเอ่ย เหมือนน่าจะเป็นเรียกว่าไง ค่ายทหารอะไรสักอย่าง นะโอ้แต่ว่าทำไมฝนฟ้ามันดูครึ้มๆยังไงไม่รู้ คุณแม่เคยบอกว่าเวลาเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆ ให้อยู่ที่สูงไว้ก่อน โอ้โอ้โอ้อย่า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  แนะนำว่าอย่าตกนะเพราะเกมนี้ตกสมจริงมากนะครับ ตกปุ๊บเลือดลดเลย ไม่ลดก็ตายเลย โอ้พายุทะเลทรายปะเนี่ย โอ้เราอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะเผื่อจะปลอดภัย อ๋อ น่าจะเป็นพายุทะเลทราย sandstorm โอเค หา shelter แล้วว่าเราหา shelter ดีกว่านะ เออเดี๋ยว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 เกือบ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 โอ้โห นะครับ ดีนะยังเกาะทัน เรายังมีโอกาสรอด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 เดี๋ยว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  โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ตายใช่ไหม เราจะไม่ตายนะ เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตายนะ เราจะไม่ตาย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะไม่รอดจากพายุทะเลทรายนะ เพราะว่าเราอยู่ที่สูงเกินไปมันทำให้เสาเคลื่อนแล้วก็เบียดกันตกตายนะครับ ซึ่งให้จำไว้ว่าพายุทะเลทรายนั้นไม่เหมาะแก่การอยู่ที่สูงอย่างแรงเลยเนี่ยพูดจริงๆ มองจากตรงนี้ไปเนี่ยแทบไม่เห็นเกาะเลยเนี่ยโอ้โห ดูลมซะก่อนพัดของกระจุยกระจายเลยเนี่ย มันไม่ได้ตายเพราะพายุพัดหรืออะไรสักอย่างนะ มันตายเพราะตกตายนี่แหละ โอ้คนเหลือรอดน้อยมากเลย เพราะว่ามันต้องหา shelter หลบ พวกพายุอะไรเนี่ยให้หา shelter หลบดีกว่าน่าจะปลอดภัยสุด ไม่ใช่การอยู่ที่สูงแบบเรานี่มันไม่ดีเลย ดูสิ หายนะจากเกาะในครั้งนี้แทบจะไม่เหลือเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแข่งรถนั่นเอง เราไม่รู้ว่าเราเจอภัยพิบัติอะไรในครั้งนี้ แต่ว่าก่อนเราจะตายเราขอบรึนๆหน่อยบืนไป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 อย่าจะมายุ่งอย่านี่รถเราอย่าอย่าอย่านี่ชนแม่มเลยอย่า อย่า skill การขับรถผม โอ๊ยเดี๋ยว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 รถคว่ำรถคว่ำรถมันคว่ำรถมันคว่ำรถเรานะเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์เจ็บนั่งได้เนี่ย แย่งจากคนเป็นล้าน เออไม่เป็นไร ยกขึ้นดิ โอ้โห เสียดาย ว่าจะขับรถซะหน่อย meteor shower โอ้ย อุกกาบาต อุกกาบาต ต้องรีบหาที่ร่มอย่างด่วนเลย โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าถ้ารถอยู่ตรงนี้เราจะรอดไหม ไม่แน่ไอเหล็กที่ข้างบนนั้นมันอาจจะลงมาทับหัวเราตายด้วยแรง ของอุกกาบาต รถนี่ดิ้นเลยเนี่ยต้นไม้ โอ้โห รถปิว รถปิว ตอนนี้เราก็อยู่กับ3หนุ่ม3มุมเนี่ย อย่างกับบอยแบนด์เลย อยู่กันคนละมุม เนี่ยเห็นไหม ประมาณว่าถ้าเราอยู่ในที่ร่มเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะ เป็นพวกที่แบบอะไรที่มันหล่นจากฟ้าเนี่ย ให้อยู่ที่ร่มน่าจะปลอดภัยที่สุด อย่าไปเดินแต่แต่ข้างนอกนะ ไม่งั้นเราอาจจะตาย โอ้ เดี๋ยวทำไมมันยก โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมเสียวมากเลยนะ ถ้ามันพินาศขึ้นมานี่แย่เนี่ย พยายามอย่าอยู่สูงจนเกินไป พยายามหาที่ร่มๆอยู่ แล้วก็ โอ้โห ไอคานเหล็กนี้ดิ้นไม่เลิกเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย รถนี้ถึงกระปิว โอ้โห แง่งไหนมา โอ้โห ผมรู้แล้วว่า อะไรมันจะตามมาทีหลัง มันเริ่มจะค่อยๆพังทลายลงเรื่อยๆแล้ว คิดว่าไม่น่าจะรอดถึงวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปหลบใต้สะพานน่าจะรอดไหม หวังว่าคงไม่โดนอุกกาบาตก่อนนะ เรารีบเปลี่ยนที่ร่มก่อนที่เราจะโดนอุกกาบาตหล่นทับหรือโอ้เศษเหล็ก เอ้า เรารอดแล้ว เป็นการเลือกที่หลบได้ฉลาดฉลาดมากโอเคเรารอดเป็นครั้งแรกหรือเปล่า รอดได้เพราะดวงดีนะมัวแต่จัดโปรแกรมเลยไม่ได้ขยับตัวไปไหน คุณเห็นเศษเหล็กนั้นไหมเอ้าไม่เห็นแล้ว นี่มันสวนสนุกนี่นา ไหนๆก็จะตายแล้ว เรามาขอสนุกให้เต็มที่ก่อนตายดีกว่า โอ้ไอ้นี้มันคือต้องใช้ค้อนตีแล้วก็ ใช้ค้อนตี อันนี้คือไวกิ้ง เป็นเครื่องเล่นที่ขอบอกได้เลยว่าน่ากลัวมาก น่ากลัวกว่าเฮอริเคนในดรีมเวิลด์อีกนะ เพราะว่ามันทำคนอ้วกแตกได้ มันเสียวตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ มีขายนี่ด้วยอ่ะ ขายขนม อุ๊ย ม้าหมุน ม้าหมุน เราอยากนั่ง ม้าหมุนใจเย็น ม้าหมุนจะพังแล้วเหรอ นายยังไม่ทันได้นั่งเลย อ่ะ ขอนั่งหน่อยแล้วกันนะ โอ้ ทำไมมันสั่น มันสั่น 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 โอ้ สงสัยเครื่องใกล้พัง อะไรเนี่ย สึนามิ สึนามิ เดี๋ยว สึนามิ โอ้โห เดี๋ยวสึนามิอยู่ตรงบน เราต้องรีบปีน เราต้องรีบปีน ใครเร็วใครได้ ใครเร็วใครได้อะเนี่ย ใครเร็วใครรอด ใครเร็วใครรอด ไม่รู้ว่า เราต้องรอด เราต้องรอด เราต้องรอดนะ เกมนี้ไม่มีคำว่าเพื่อน ไม่มีคำว่ามิตร มีแต่คำว่าตัวเองนะ เอาตัวเองให้รอดสึนามิค่อยๆมาสึนามิค่อยๆมา โอ้ ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ที่สูงมันจะปลอดภัยสู้ไหม แต่คิดว่าน่าจะปลอดภัยแหละ ดูจากสภาพแล้ว คนก็ค่อยๆเทมา เทขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ แล้วคนที่เขาอยู่ไวกิ้งนี่ก็เตรียมตัว bye bye ได้เลยนะ โอ้ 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 แมว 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 เดี๋ยว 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 เกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำไมเรามาอยู่ที่สวรรค์ลำไรแล้ว โอ้โหแล้วสึนามิเราจะหลบยังไงเนี้ยมันหลบยากที่สุดในบรรดา ภัยพิบัติทั้งหลาย ดูจำนวนการรอดของแต่ละคนแล้วนี่นะ รู้สึกว่าจะมีชื่อเราด้วยเพราะว่าเรารอด7ครั้งผมก่อนหน้านี้ผมเล่นมาก่อนแล้วนะสวนสนุกอีกแล้วเหรอ โอ้ยแต่ฝนฟ้ามาอย่างนี้ผมว่าที่ร่มปลอดภัยที่สุดแล้ว ร่มไหนดีตรงนี้เข้าได้ไหมขอเข้าตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นพายุทรายหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในนี้ปลอดภัยผมว่ามีโอกาสเป็นพายุทรายไม่ก็เป็นพายุเฮอริเคน ก็อาจเป็นได้ในระหว่างที่ภัยพิบัติกำลังมาคนเขากำลังสนุกสนานกับเครื่องเล่นเนี่ยดู มันเริ่มค่อยๆพังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอร์นาโด โอ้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  อะไรวะ มันมาเกิดอะไรตรงพอดีพอดีพอดีอย่างนี้โอ้โหปิวเลยนี่ทอร์นาโดหรือฝุ่นนะเนี่ย มาเป็นควันเลยที่จริงถ้าเราอยู่ที่สูงอ่ะควรจะดีนะแต่เราไม่รู้ไงว่าอะไรจะเป็นภัยพิบัติที่เราต้องเผชิญเราก็เลยเดาสถานการณ์ไม่ได้ว่าเราจะต้องไปหลบที่ไหนวิธีการเล่นที่ดีที่สุดคืออยู่ที่สูงดีแล้วนะครับไม่ที่สูงก็ที่ร่มแต่ที่ร่มไม่ค่อยแนะนำนะเผื่อแบบเจอ สึนามิมาอะไรอย่างนี้นี่ก็ชิบหายกันหมด <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกนะครับโอ้โห ผมคาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มหันตภัยร้ายแรงแน่นอนฉะนั้นเราต้องไปอยู่ที่สูงที่สุดของตึกแล้วกันเราไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าคนน้อยที่จริงไม่ต้องอยู่สูงถึงกับสุดก็ได้นะแค่แบบประมาณสูงๆหน่อยเกือบสุดอะไรเงี้ยเกือบดาดฟ้าไม่รู้ตึกนี้มันสูงแค่ไหนอย่าขวางทางดิพอภัยพิบัติกำลังมานะครับคนเขาก็ไม่อยากตายกันใช่ไหมไปสูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้อีก meteor shower โอ้โห ผมว่าผมลงดีกว่านะผมคิดว่าผมอยู่ข้างบนเอ้ยน่าจะรอดเนี่ย น่าจะรอดน่าจะรอดถ้าเราอยู่ข้างบนนะให้เสกมาทับคนตายไปเลยอุกกาบาตนี้มันหลบง่ายนะเพราะว่ามันแค่หาที่ร่มใช่ไหมเรามีโอกาสที่จะรอดโอ้เรามีโอกาสที่จะรอด โอ้ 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 เมื่อกี้เราพูดโอ้โอ้โอ้ เพิ่งรู้เนี่ยว่า แรงมันรุนแรงขนาดนี้เราไม่น่าประมาทเลย จาก มหันตภัยต่างๆที่ผ่านมาสอนเรารู้ว่าอะไรควรหลบที่ไหนนะครับตอนนี้เราก็ต้องรับมือกับอะไรที่ต้องหลบ ในที่ร่มแน่เลยเข้าก่อนโอ้โอ้โอ้อย่าทำไมมันตีลังกาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอเคตั้งสติได้แล้วผมว่ามันควรจะเป็นพวกพายุแน่ๆเลย คนเขาเลือดเหลือขนาดนี้นี่เขาเอาตัวรอดกันมาได้ยังไงนะครับที่นี่เต็มแล้วนะครับที่นี่เต็มแล้วไม่รับแล้วโอ้โหมีคนเขานอนโหสบายไปไหมเมื่อเป็นพายุเนี่ยคือมันต้องหาที่ร่มหลบใช่ไหมที่จริงแนะนำให้เป็น ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยก็จะดีนะ Thunderstorm โอ้โห Thunderstorm เราต้องหลบในที่ร่มอย่างสุดๆเลยโอ้โหเปรี้ยงเปรี้ยงห้ามเขาบอกว่า พายุเนี่ยพายุสายฟ้าห้ามอยู่ในที่กลางแจ้งโอ้โห โอ้โหไหนดูพลานุภาพความรุนแรงของสายฟ้านิดหน่อยดูจากสภาพแล้วเนี่ยนะ <laughs> ไม่น่าไหวโอ้โหต้นไม้ไม่เป็นไรเลยเขาบอกว่าเวลา ฟ้าผ่าเนี่ยห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมเวลาพวกฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยห้ามอยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่ามันจะเป็นตัวดูดกระแสไฟฟ้าอย่างดีเลยแล้วพอพายุมาเนี่ยห้ามถือทองแดงนะไม่งั้นนิดเกรียมแน่นอนโอ้โห คืออึดอัดอะคือในนี้คืออึดอัดอะคือถ้าแบบ มีเหตุการณ์นี้จริงๆในโลกใบนี้เนี่ยผมว่าคงจะหายใจกันไม่ออกเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ยผมว่าอยู่ในนี้เราน่าจะรอดนะ หวังว่าฟ้าคงไม่ผ่าหลังคาพังนะไม่งั้นคนที่ชื่อซีเคโต้08นี้เขาตายแน่นอนโอ้ มหันตภัยนี้รอดเยอะมากเพราะว่าอยู่ในที่ร่มไง มันปลอดภัย ตอนนี้เราก็อยู่กับที่ไหนก็ไม่รู้นะดูเหมือนจะมีประภาคารด้วยแต่ว่าฟ้าครึ้มอย่างนี้พายุแน่นอนอยู่ในนี้ดีกว่าโอ้ประตูพัง อยู่ในนี้แต่ว่าไม่ต้องอยู่ข้างบนสุดนะน่าจะดีโอเคปิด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 ประตูปิดประตูปิดได้ไหมฝนฟ้าคะนอง ครึ้มขนาดนี้ยังมีอารมณ์มาตากผ้าอีกใครเนาะใครเวลาเล่นนี่ก็พยายามอย่าสนคนอื่นนะคือผลักได้คือผลักเลยนะครับโอ้โหโหดร้ายให้ตัวเองรอดก็พอแล้วครับคนอื่นอย่าสนนะครับใครไม่ใช่ตัวเองผลัก Flat Frost Seek or Seek High and Stable Ground Flat Frost นี่มันอะไรอะเหมือนประมาณว่า เพราะว่า Seek High เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยอ๋อน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วมแป๊บหนึ่งใจเย็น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 โอ้โอ้โอ้ no โอ้อา อา อาใจเย็นเอื้อเอื้อเอื้อเกือบเกือบโอ้โหเดี๋ยวมันโครงเครงมันเริ่มโครงเครงโอ้โหเครงเครงโอ้โหทีนี้ที่เรายังทันไม่งั้นเมื่อกี้ตายแน่นอนโอ้เดี๋ยวแล้วมันทำไมมันโครงเครงโอ้โห น้ำท่วมน้ำท่วมเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่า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 เกือบตายเราต้องไม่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 ตายท่องตัวเองไว้โอเคโอเคอุ้ยรอด รอดแล้วโอ้โหโคตรดีใจเลย ไหนไปดูสกอร์ดิว่าเรารอดไหม ดูสภาพเลือดนิด แทบตาย โอ้โหเราขึ้นอันดับด้วยดีใจนะครับ top 10 top 10นี่มันที่ไหนเนี่ยท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดท้องฟ้าเปลี่ยนสายฝนก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน ไม่คิดจะหยุดจะเหนี่ยวรั้งได้ยังไงได้ไงร้องเพลงได้ไงเนี่ยต้องอารมณ์ดีตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ต้องมีความสุขเข้าไว้ นะครับไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะอันตรายแค่ไหนก็จงมีความสุขกับการร้องเพลงผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพายุอีกแล้วนะ ขอดูท้องฟ้าก่อนขออย่าเป็น thunderstorm แล้วกันไม่งั้นเราตาย จึ๊บเอ้ย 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 เมื่อกี้เคยพูดไปว่าผลักใครได้ผลักเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เรา โอ้โห กำลังจะรอดเลยตัวปลิวตายเลย โอ้มันมีความรุนแรงมากเลยเนี่ย โอ้โห รู้สึกทลาย ดูเหมือนว่ามหันตภัยครั้งนี้คนจะรอดน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโดนผลักตกอะไรหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ดูจากสภาพแมปแล้วนี่ นะ ขอหลบเลยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นมหันตภัยอะไรกัน เราต้องมาดู โอ้ เขาตายเพราะอะไร นี่เขาตายก่อนที่จะเกิดมหันตภัยเนี่ย ภัยธรรมชาติทุกอย่างเราต้องตื่นตูมตลอดเวลา นะ Fire keep distance from fire เขาบอกว่าให้อยู่ห่างจากไฟ อันนี้ไม่น่าจะเป็นมหันตภัยร้ายนะ ผมว่าน่าจะเป็นการวางเพลิงมากกว่า ถ้าไฟมันเริ่มไหม้แล้วเราต้องอยู่ห่างจากไฟ เดี๋ยวไฟ โอ้โห ไม่ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวผมจะหลบตรงไหนดีวะเนี่ย ในบ้านไม่ปลอดภัยแล้ว ที่สูงดีไหมที่สูงไม่ปลอดภัย เฮ้ยแต่คนอยู่เยอะมากเลยนะ ในระหว่างที่เกิดภัยร้ายแล้วก็มานั่งชิวๆกินกาแฟ กินลมชมวิวตรงนี้ดีกว่า มันใช่เวลามาชิลไหมเนี่ย มันจะไหม้เกรียมมันอยู่แล้วว่าที่สูงน่าจะปลอดภัยนะคิดว่า ขอหลบหน่อยนะครับ ขอบคุณครับเกรียมเลย แม้แต่ทรายก็เกรียม ผมว่าไฟคงไม่ทำลายเสาเข็มแล้วนะ เขาบอกว่าให้อยู่ห่างจากไฟ นะนี่เราอยู่ห่างที่สุดแล้ว โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันมีปฏิกิริยา มันเริ่มมีปฏิกิริยาทุกคนอย่าเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเกือบจะรอดอยู่แล้วเชียว ไปตกแมปตายซะงั้นโอ้คนรอดโคตรน้อยอ่ะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าแจ่มใส น้ำทะเลดูนิ่ง ลมไม่มี ดวงจันทร์ขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นเราเดาไม่ได้เลยว่าอะไรมันจะเกิดมีใครกินขนมไหมครับสนใจไหมครับลูกละ20 2ลูก60รู้สึกว่าคนเขาจะแห่ขึ้นกันที่สูงมากเลยอะ ไม่แน่อาจจะเป็นสึนามิก็ได้นะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวเมเทโอ้ บ้าน เกือบไปแล้ว What the เขาบอกว่าให้มองท้องฟ้าไว้นะ แล้วก็มองไว้ก่อน โอ้โห ที่จริงมันหลบที่จริงไอเนี่ยมันหลบง่ายนะเพราะว่า มันเรียกว่าไงคือมันจะค้างอยู่แป๊บนึงก่อนทำให้เรารู้ว่ามันจะตกตรงไหน มันน่าจะตัวรอดได้ง่ายกว่าดูสภาพเลือดแต่ละคนแล้วนี่ไปผ่านอะไรกันมาเนี่ยข้างนอกดูแบบปั่นป่วนแม้กระทั่งเครื่องผ่านเครื่องตรงหน้าประตูก็หมุน แม้จะหลุดแล้วแต่ก็ยังทำหน้าที่นะครับ พื้นซีเมนต์กระจายปัดหลังคาปลิวโอ้โห รุนแรงมากเลย แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่เพลงสนุกก็ยังร่าเริงแจ่มใสนะครับ ให้สนุกไปกับเพลง หมดแล้วใช่ไหม โอ้ หมดก็บ้าแล้ว แล้วว่าเรามานั่งพักผ่อนชิวๆสบายอารมณ์กันก่อนดีกว่านะเฮ้ยจะตายไม่รู้ตัวเนี่ยมานั่งชิวทำไมเอ๊ะ คนรอดเยอะอยู่พอสมควรเลยเนี่ย เรารอดแล้วน่าจะประมาณ 9 ครั้ง 10 ครั้งมั้งไม่รู้อะ เรารอดกี่ครั้งแล้วอะแล้วไอ้คนที่เขารอดนี่30 30นี่เขาเล่นกันด้วยอะไร เราอยู่ที่ค่ายทหารอีกแล้ว รอบนี้จะเป็นอะไรเนี่ย รถถัง โอ๊ะรถถัง มันขึ้นได้ไหม เข้าไปได้ไหม เดี๋ยวมีคนจะเป็นเพื่อน อ่ะตกลงนะครับเราเป็นคนดีเราต้องแอดเหมือนจะเป็นรถถัง โอ้รถถังรถถังรถถังมันโอ้ใจเย็นโอ้โอ้ยิงมันได้ไหมยิงมันได้ไหมยิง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 ไม่ได้นะไม่ใช่Battlefield 1เราสามารถควบคุมรถถังได้ควบคุมฮอได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขออยู่ในรถถังก่อน Fire อ๋อเป็นไฟนะครับ อยู่บนรถถังน่าจะปลอดภัยนะคิดว่า นะมันคงไม่ไหม้รถถังหรอก โอ้ไม่ก็บ้าแล้ว ที่สูงก่อนเลยจึบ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 โอเค เดี๋ยวเลาะตามกำแพงไททันไปก่อน ไฟค่อยๆเริ่มลาม ผมไม่คิดว่าน่าจะรอดนะ แต่ว่าอยู่ข้างนอก ถ้าไฟมันเกิดจากตรงนี้เราก็ต้องไปมุมตรงนู้นอะผมว่าถ้าคนอยู่ตรงนี้น่าจะรอด เพราะว่ากว่าไฟจะมาถึงนี้ก็น่าจะรอดแล้วคนก็ค่อยโดนไฟคอกตาย โอ้ เดี๋ยวกำแพงกำแพงกำแพง โดด โอ้เจ็บแต่ไม่หนักแถวนี้น่าจะปลอดภัยนะ เห็นคนเขาไม่ค่อยมาอยู่กันเลย ที่ไหนที่คนไม่อยู่แปลว่าที่นั่นปลอดภัยนะครับ ไม่จริง โอ้เสาเสาถล่มถล่มแล้วถล่มแล้ว โอ้ เอ้ากำแพงไม่พัง กำแพงนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรเลยเนี่ย นี่นายเห็นเราไหม มาตรงนี้ดิ มานี่ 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 นี่เลย มานี่ มานี่ ตรงนี้ปลอดภัย เชื่อเรา นะ เราเชื่อมั่น เอ้า ชนะแล้วเป็นครั้งที่เราชนะไฟ เรามาเฮฮาปาร์ตี้กันส่งท้ายก่อนดีกว่า นะครับ ก่อนที่เราจะสิ้นชีพ นะ เรามาเล่นไวกิ้งดีกว่า อันนี้กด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  นี่ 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 ตบ ตบมัน ทุบมัน นี่ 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 โอ้โห โอ้โห ไวกิ้ง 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 เป็นอะไร โอ้โห ตอนแรกว่าจะเล่นซะหน่อย บิดซะผมไม่กล้าเล่นเลย มีใครสนใจซาลาเปาไหมครับ ลูกละ40 2ลูก20เรามาแช่น้ำพุก่อนดีกว่านะ น้ำพุนี้เย็นดีจังเลยนะครับ อย่างกับลูกเห็บ โอ้ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว แผ่นดินสะเทือนฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งสติไม่ทัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โห ถาดขายซาลาเปาเราพังพินาศ โอ้ แผ่นดินไหวเราต้องพยายามกระตือรือร้นนะครับ อย่าหยุดนิ่ง อย่าหยุดนิ่ง หยุดหยุดคือ โอ้โห เขามาจากไหนเนี่ย เอาให้รอดนะ พยายามจะหยุดนิ่งแล้วก็ระวังอะไรมาตบหน้าเรียกว่าไง มาฟาดหน้าเราตาย นะ ต้องใจเย็น โอ้โห อีแผ่นสีโอ้ ตัวดีเลยเกือบไปแล้ว พยายามกระโดดกระโดดไว้อยู่ในที่กลางแจ้งแล้วก็กระโดดกระโดดกระดึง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  โอ้ทำไมรู้สึกว่าไอ้นี่มัน มันดูไม่มีพิษภัยอะไรเลยอ่ะผมว่าไม่น่าใช้แผ่นดินไหวแล้วแหละมันน่าจะเป็น พลังจิตแทนนะครับรู้สึกว่าเราจะอยู่นิ่งไม่ได้เลยต้องมีการกระโดดเพื่อหลบแผ่นดินไหว ดึง ร่าเริงเข้าไว้ร่าเริงเข้าไว้ถึงจะพังพินาศขนาดนี้แต่เพลงก็ยังมีนะครับโอ้แสดงถึงความร่าเริงเล่นเกมไม่ควรเครียดโอ้เกือบฟาดนะเล่นเกมเราไม่ควรเครียดนะเราควรจะหาอะไรมา โอ้มาบรรเทาอารมณ์โอ้อย่าอยู่เฉยๆดีกว่าแม้แต่เศษพวกนี้ก็ยังจะเต้นนะครับมองโลกนี้แค่ดีมองโลกสวยเนี่ยสงบแล้วหรือยัง สงบแล้วสงบแล้วสงบแล้วโอ้ เรารอดด้วยเราขึ้นอันดับด้วยโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดเล่นจากใต้คลิปเล่นได้เลยนะครับสนุกมากเลยเขาบอกเลยเอาไว้ซ้อมเผื่อแบบเจอภัยพิบัติอะไรจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใส่อยู่แล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ